วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องรับรองพิเศษ สองศูนย์สอง ชั้น สอง อาคารรัฐสภา ฝั่งวุฒิสภา นางเอมอร ศรีกงพาน ประธานคณะกรรมาธิการการศาสนา คุณธรรม จริยธรรม ศิลปะและวัฒนธรรม และพลตำรวจตรีฉัตรวรรษ แสงเพชร ประธานคณะกรรมาธิการกิจการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ การป้องกันและปราบปรามการทุจริต ประพฤติมิชอบ และการเสริมสร้างธรรมาภิบาล เป็นผู้แทนประธานวุฒิสภา ให้การรับรองนายคริสตอฟ ปาเล อดีตเจ้าหน้าที่จริยธรรมประจำรัฐสภา สาธารณรัฐฝรั่งเศส และนายดาราริธ คิมยีท อดีตผู้อำนวยการบริหารศูนย์รัฐสภาแห่งเอเชีย ในโอกาสนำเสนอร่างประมวลจริยธรรมรัฐสภา ทั้งนี้ การพบหารือในครั้งนี้ เป็นผลสืบเนื่องจากการประชุมเชิงปฏิบัติการ หัวข้อ แนวปฏิบัติที่ดีตามหลักธรรมาภิบาลของรัฐสภา ซึ่งร่วมจัดโดยศูนย์รัฐสภาแห่งเอเชีย กับสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา และสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ระหว่างวันที่ สามถึงห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา